คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารครับ โดยตอนวันนี้นะฮะผมกำลังจะตามชาวบ้านในตำบลศรีบุญเรืองเขาจะพาผมไปหาแมงชนิดหนึ่งครับ และแมงชนิดนี้จะพบได้เฉพาะที่ต้นลำไยเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ วันนี้ลุงแสวงชาวบ้านในชุมชนอนุรักษ์บำรุงตำบลศรีบุญเรืองอำเภอเมืองมุกดาหาร จะพาผมไปหาแมงชนิดหนึ่ง ที่มีลักษณะการปล่อยกลิ่นคล้ายๆกับแมงดา แต่ตัวเล็กกว่า ชาวบ้านที่นี่เขาเรียกกันว่าแมงแคงครับ ซึ่งแมงชนิดนี้จะกินใบอ่อนของต้นลำไยเป็นอาหารเพียงอย่างเดียวเท่านั้นอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราถึงป่าลำไยแล้วฮะ นี่แหละครับเป็นจุดที่เราจะหาแมงไอ้ตัวนี้ ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาเรียกกันว่าแมงแคงครับ ตัวมันจะคล้ายๆ แมงตับเต่า เขาบอกว่ามันมีกลิ่นคล้ายๆแมงดา ลองไปดูครับหน้าตาตัวมันเป็นไง ส่วนการจับแมงแคง ลุงแสวงบอกว่าสิ่งที่ต้องระวังให้มากที่สุดก็คือเยี่ยวของมัน เพราะหากถูกเนื้อถูกตัวของเราแล้ว จะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนทันทีครับ แต่สิ่งที่ยากสำหรับผมคือการมองให้เห็นตัวแมงแคงมากกว่า เพราะขนาดตัวที่เล็กของมันทำให้ผมมองไม่ค่อยเห็นตัวครับ ส่วนวิธีการจับ ชาวบ้านเขาจะใช้ไม้ตีเข้าไปที่ต้นลำไย หรืออาจใช้ถุงพลาสติกทำเป็นห่วงแล้วคล้องเข้าไปแบบนี้ครับ
เราก็ไปดูแล้วก็เอาไม้ตีตีมันก็จะบินออกมาแล้วก็ไล่จับเอาบ้าง
อืม
ตัวไหนเห็นแล้วก็เอา ที่ช่อนช่อน
หมายถึงมันอยู่ยอดอ่อนของต้นลำไยใช่ไหมฮะ
ครับอยู่ยอดอ่อนของต้นลำไยครับ
ต้องลำไยอย่างเดียวด้วย
ยำลำไยอย่างเดียวครับ
ไม่อยู่อย่างอื่นเลย
ไม่ครับ
อ๋อ แล้ววิธีการจับมันต้องยังไงนะลุง
ถ้าไม่มีที่ช้อนก็เอาไม้ไปเคาะเคาะมันก็บินออกแล้วก็ไล่จับเอา
หมายถึงถ้าเราแบบไปแล้วไม่เห็นตัวเราก็ต้องเอาไม้ไปตีตีเคาะ
ตีตีตีเคาะออกให้มันบินออกมา
อ่าพอมันบินออกมาเสร็จ
ตัวไหน ตัวไหนลงข้างล่างเราก็ไล่จับเอานะ
อืมจากนี้เราก็มีถุงช้อนนี่ก็คือ
ถ้าตัวไหนเรามองเห็นแล้วก็ช้อนเอา
ช้อนเอาใช่ไหม
ครับ
พอช้อนมาในถุงแล้วมันก็จะไม่ค่อยบินขึ้นใช่ไหมลุง
ก็ ไม่ครับมันจะอยู่ในถุงเลย
อ๋อ แล้วเห็นบอกว่าเยี่ยวมันเนี่ย อันตรายมันอะไรยังไงลุง
ไม่ได้นะถ้าโดนตาเนี่ยต้องไปหาหมอทันทีเลยไม่งั้นเยื่อตามันจะเสียไปเลยครับจะเป็นคนตาฟางตาอะไรไปเลย
แสดงว่าตัวเยี่ยวมันมีเป็นกรดหรือยังไง
เป็นกรดมันคล้ายๆกับไอ้กรดน้ำน้ำกรดน้ำอะไรอย่างนี้นะ
น้ำกรดผมเห็นลุงเหลืองๆอ่ะที่นิ้วลุงเหลืองๆนั่นคือโดนเยี่ยวมันใช่ไหม
ครับ
แล้วทำยังไงมันถึงจะออกล้างออกหรืออะไร
มัน มันได้ออกง่ายๆนะต้องอย่างน้อยต้องสี่ห้าวันนะแต่เราเราจับน้ำจับอะไรไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆออกเองมันนะ
อ๋อมันก็ อ๋อ มันก็ค่อยละลายจางๆไปเองใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วมันแสบไหมลุง
ครับ แสบครับ
ถ้าโดนครั้งแรกนี่มันแสบใช่ไหม
ครับถ้ามันเข้าในเล็บในเล็บมันจะออกด้วยนะ ถ้ามันเข้าไปเยอะๆพอมันเยี่ยวเข้าไปเยี่ยวเข้าไปแล้วก็ มันจะแสบแล้วเล็บมันจะออก
เล็บเล็บถอดหลุดเลยอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
หลุดหลุดเลยครับ ครับต้อง
แล้วถ้างั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือเวลาเราจะเอาตัวมัน เราต้องดูด้วยใช่ไหมว่ามันเยี่ยวมันจะมาทางไหนอะไรยังไงลุง
ครับ พอเรามองขึ้นไปเนี่ยระวังเยี่ยวมันมันจะลงมาเหมือนกับไอ้ฝนลงมาเลยเยียบลงมาแล้วก็เรา
หลังจากเราได้แมงแคงมาพอสมควรแล้ว พี่วิและพี่ลอง แม่ครัวของเราจะแสดงฝีมือแจ่วแมงแคงและแมงแคงทอดเกลือครับ ขั้นตอนแรกให้เด็ดเอาหัวและปีกออก จากนั้นให้ตำพริกแกง จะมีพริกสด หอมแดง กระเทียมเผา เอาไปตำให้ละเอียด ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า จากนั้นใส่แมงแคงสดๆลงไป ตำจนตัวแมงแคงแตก ใส่ผักชีปิดท้าย ส่วนแมงแคงทอดเกลือ วิธีก็ทำง่ายๆครับ ให้เอาแมงแคงลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆ เมื่อตักขึ้นมาแล้ว ให้เอาเกลือโรยใส่ลงไปแบบนี้ครับ
ล้างก่อน เด็ดหัว เด็ดปีก เด็ดปีกเลยทีนี้ที่ เสียบพริก เสียบพริกแล้วก็ ไปปิ้ง
อ่า
ปิ้งพริก ปิ้งหอม แล้วก็มา
พริกหอมแดง
หอมแดงกระเทียม
กระเทียม
นะ
เราต้องย่างมันเอาไปย่างปิ้งใช่ไหมเพื่ออะไรพี่เพื่ออะไร
เราต้องย่างให้สุกก่อนค่ะ ให้มันหอมไง
อ๋อต
แล้วก็มาตำให้ละเอียดตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่ เอ่อ ปลาร้าใส่
ำมีน้ำปลาร้า
อะไรมีน้ำปลาร้ามีชูรส มีน้ำปลา
น้ำปลา อ๋อมีปรุงรสแค่นี้เอง
ปรุงรสแค่นี้ ตำพริกให้ละเอียดโขกโขกพริกให้ละเอียดแล้วก็เอาแมงใส่
อ่าแมงนี่ต้องไปต้มต้องอะไรก่อนไหมพี่
แล้วก็ ไม่ค่ะ
ใส่สดๆเลยเหรอ
แมงใส่สดๆเลย
อ๋อต้องละเอียดมากน้อยแค่ไหนพี่
ต้องละต้องละเอียดตำให้ละเอียดเอ่อ ก็พอประมาณ
และอีกเมนูหนึ่งอ่ะเห็นว่าทอด
อีกเมนูนึงทอด
ยังไงพี่ต้องต้องยังไงทอดต้องทำยังไง
ทอดเอาไปทอดทอดให้กรอบ
ก็คือเราก็เด็ดหัวกับปีกออกเหมือนเดิม
เด็ดหัวกับปีก ถ้า
แล้วก็ลงทอดเลย
ลงทอดเลย ถ้าธรรมดาถ้าเขาทอดขายเขาจะไม่เด็ดหัวเด็ดปีกนะ
อ๋อถ้าทอดขายตลาดทั่วไป
อ่า ตลาดทั่วไปจะไม่เด็ดหัวเด็ดปีกเพราะว่ามันจะมันจะได้น้อยไง ถ้า ใส่ปีกใส่อะไรมันมันจะพอง
อ๋อมันเหมือนน้ำหนักมันเพิ่ม
เออเหมือนเหมือนได้เยอะอะ
อืม ถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่กำลังจะหมดฤดูของแมงชนิดนี้ แต่ชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังพอหาเอามากินได้ครับ ซึ่งช่วงเวลาที่แมงแคงเริ่มจะมีตัว คือในระหว่างเดือนพฤษภาคมจนถึงปลายเดือนสิงหาคม และราคาซื้อขายของแมงชนิดนี้ ก็ค่อนข้างราคาจะดีทีเดียวครับ ตกตัวละสองบาท หรือกิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้แจ่วแมงแคงของผมไม่ธรรมดาครับ รสชาติเขาจะต้องเค็ม รสจัด แต่สิ่งที่รับรสได้นะฮะ คือแมงแคงเขาจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาคล้ายๆกับเหมือนแมงดา กลิ่นมันคล้ายๆเป็นแบบกลิ่นเยี่ยวเขาฮะ เดี๋ยวชาวบ้านบอกว่า ถึงแม้เรามาทำสดๆหลังจากเด็ดปีกเด็ดหัวแล้วตำมาแล้ว กินไปก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าตอนที่เรากำลังจะไปเอาตัวมันเนี่ยแล้วมันเยี่ยวลงมาโดนเราเนี่ยไม่ได้แสบเจ็บ ก็ถือว่าเป็นเมนูพื้นบ้านครับนอกจากเราทำแจ่วแล้ว ชาวบ้านเขายังเอามาทอดหรือเอามาคั่ว ใส่เกลือกินกับซอสคล้ายๆเหมือนกินกับพวกแมงอีนูนคั่วอะไรเงี้ยครับ สุดยอดครับ ของอร่อยเมืองมุกดาหารต้องที่นี่ที่เดียวครับ